นี่ครับเพื่อนเอาเงินเดือนให้แม่ครับเพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพันบาทครับเพื่อนรับไปจากเบื้องบ้านครับผมแล้วสิถ้าทายบ้านให้เบื่องครับนี่นะครับเงินคุณยกับร้านเกมนี่นะครับผมก่อนปืนนเราเปลี่ยนก้อนมีเล็กน่อยมาเลยอก็แกะทีละครับอะไเงินซื้อเหล่าครับ คือก,กับแกงเดี๋ยอาชีพลกครับผม,มนาเกลียดมากรั่ไปนี่ก็นาบ้าน,นไปเอามึงคืงวู้ดแดดวะต้องห่วงครับผม <c oughs> ต่อไปกับบ้านน้ำเพิ่มครับนี่นารถใหญ่ครับอันนี้ลูกค้าครัประจำครับน้องๆน, <c oughs> นี่นะครับหนาบ้าน,นเห็นบ้านนะครับ นหน้นาบ้านยึดตึงเลยนี่นะครับมีซาเล้งท่านหนึ่งกัมีรถห่างท่านหนึ่งครับรถไม่พญยคมครับกัม,มีมอไซค์ค่านเนี่ยไปตะแกรงเครื่องปรุงไปหากินเฮ้ยแต่มีเขาปั้นปั้น มพิงทะเบียนใหม่ยังคมนะครับเด้อยากได้เลขนี่ครับแปดหาก็หาครับผมแหม่มมหลอดเสียงเงินเด้อม่ถือเด้อครับนี่แหละก็มีหมาสุดที่รักหนึ่งตัวแล้วเนี่ยนะอนอค,ครับ่าจาเบื้องบ้านแน่ครับนี่ก็มีรถไทยหนึ่งคันนะครับนี่ บ้านมันโฮกเขาแล้วแบบทาบ้ายเงอันนี้ก็ทอมห้างอยังนี้คบไมถนอน,นครับเออยังค,งคเพันสะสมขยะไว้ครับอันนี้ต้นกอางไพาย,ยูนิตัดออกแล้วครับจะว่ามันห่อนเขาย่ำเดยห่อนครับต,ตาเขาแห้งไว้เขากินมุกเบิดอันนี้ต้นบกตูมซาอุครับ,รบผม,มข้างบ้านครับ แม่ล huh? so, so, uh, like, ้างเห็ดห so, ้องน้ำพุ่นกันเล่าข้าวทั้งพุ่นครับวันเห็นดูแล้วครับอาชีพรักแม่ขายต้มเนื้อก้อยเนื้อนครับเนื้อต้มก้อยนั่กระโมกสมองอุหมแบบนี่ว่แม่มึงไี่ได้่มกไม่ได้โซแม่แก่หมกโตนใช้วุ่นเสร็แม่ กับมันีิซิเก็ดกระเพราเนื้อเปื่อยครับผมเนื้อตุ่มเปื่อยยืดตึงเนะครับเห็ดผัดกระเพราู่มาสิบเนื้อหมูอันนั้นใ่สิเปอเนตเนื้อเปื่อยเราใส่บน้เนื้อน้ำมันนั้นมักจากไว้ที่หลาทั้งหมดนับเงินเนเพิ่เดือนออกได้ไหมมนนี่แต่ไ่ได้หลาย้อให้หกพันทเนนะครับเงินหลาเก่ครับ เฮ้ยลักปั้นนี่แ่เฮ้ยมาขอเร็วเอาซื้อหนมเร็วพีเสียบไม่ยากออกเลยแม่อากออเนะเสียบขีมโลดคีมโลดเ้อมาสนใจอุ้ยอเร็วดามันเมันน่สองพันสามพันสี่พันห้าพัน เงินเดือนได้ครับเดือนหาเดือนซื้อนะได้ครับใครอากแลแก,กมันแลกก็ได้อครับหนึ่งพันบาทได้ครับเน้นเดียเด๋ยวกห,หลายนี่หาเมนูมก็เก่าเมนูแบบแปลกคนเบิ่งได้หลายขึ้นก็บจิเพิ่มเงินเดือนขึ้นให้หาเมนูก็เก่าโบราณโบราณมาเห็ดเนี่ยค่ะอยู่ปันนั่เออไงล่ะเฮ้ยชื่อแต่เมนูเก่่าๆน็ หาไม่รู้ไม่ใหม่พอมันแต่เอาอันซ้ำกันหมูนี่อืหาโบราณโบราณสมัยก่อนแต่เป็นสาวเล็กน้อยคุณแม่สมัยใช้แต่เกลือคุณแม่แต่สมัยว่าเรามีน้ำปลาผมชื่รถนี่บ่มี่เราเว้ยเอามากรันสิเรียกเอาเนื้อไปเลยครับห้ยปัญหาไอหนังมาอย่ามาบังทางปั้ญหาเราออมมาเร็วมาเร็ว บอกว่าใส่ตเกือกี้เขาล้วไม่นู้เด็ดเลยล่วนั่นเขาโอยเกล่ยขึ้ชิมรสห้อยขึ้นมาแล้วลูกเขาปลาเขาดงเอาไปได้ลาโอ้ได้อยู่แล้วไอขี้หวงปังโดนแกงอีกแล้วเราไมีพอแล้วเสนเนมันเพลยไง เบสนไหนเบกัวโม่จิหันเหรอนั่นจะเป็นปากง่วงครับนั่นเป็นแ้มปากเดี๋ยวผมจิฮันผัดเผาแป๊บนึงแป๊บนึงได้ แค่เดียวบ,บม่ได้บัตรแล้วนะเ,เขียงว่าแตงกวาทานของเขาเดียวจบคลิปกันแป๊บนะ้องนะครับผัดกะเพราเนื้อเปื่อยเพราะในห้องเราก็ได้ล็อกเนื้สิ่งนีใหญ่เองเลยน,ใน,ใน,ใน,นี่ครับที่เป็นที่เป็นเนื้อแบบนี้ครับผมจะผัดกะเพราเนื้อเปื่อยมันต้มมาแล้ว ได้สิมิไงยังไ,ได้มีเนื้อตรงนี้เลืะหลายแม่หายกันนะแต่มีเนื้อตรงนี้เลืะหลายมันแสบคเขามันเป็นเนื้ออยู่ตรงนี้แต่นี่จะเป็นแคมปากแต่ตรงนี้จะเป็นเนื้อ หินนี้ใหญ่เริ่มจะง่งงามเวลาผัดแสบปอกแสบเห็นมเอาเงินขานมเหรอเห็นนี่ตื่นในเงินเดือน,อนแล้วห <c oughs> ่อนน้อยมากเลย <c oughs> อาจะวัดวดีดจ้ะปากคว้างดิ่งิดปันเยอาจาว่าแสบลูกกึ้งหลวดหุ่นท่าหุ่นเล็กปันขี้ห่วงนี่นี่ครับแบบปเปื่อยๆได้เลยครับนี่อาจนานยอีกแค่สองสามสิ่งครับผัดถุพ่อแม่กินน้ำมันจะแสบมากเลยครับเกราะมันหอมเนื้อเปื่อยนี่ลองมึงนึ่งครับเด้แอแรมลงตอนผัดครับ อัานอีกสักอัานก็นมีมันจะเป็นเนื้อพราะมันมีแต่แคมปากเด้มันเป็นเออปอดล้อมมึงกันนะแม่ปอดมีอยู่บ้างมึงเนี่ย้างหลังปอดใส่น้ำครับน,นี่มันจะนุ่มจะแม่หั่นแล้วก็นี่ครับเรียกปอดไปพัดน้ำล้อมมึงครับพัดกระเพราเครื่องใน,ใน,นเ้อเนืปื่อยมันแสบไปเลยครับปอดคือคือหอมๆจบมากจะมากินต้มปอดแม่ทำมัน ว่าเบิ้งครับขาเข้าเหนืยวเปื่อยขายบาตรไม่หาแล้วเฮ้ยเฉียบเพ่มาเดมาเย่ยงเอาของเล่นเขาปั้นเด้อะเมื่อท้ายไปซื้อเป็นงานของเล่ินเหมยอ่เด้อเหรินเฉียบไปเรียกเขาอยู่ปั้นเปลาเล่นไปขาบไปเลยเออธรรมาด่าวเด็กโตน้อยเออมักแดนนีเสียงร้องเงี่ยมันน่องมากน้องอายเอาเอาทุกคนไม่ถูกแจ็คได้มาของพน เหลืออีสองามตูเล็น้อยแต่เบิร์ตลน้อยเงมาจัยอ็นสบซองขึ้นมาแหงมือถือหยาของปันดีกว่าิตามานมึอเปั้นใหม่เร้อเอปั้นใหม่เริ่มเฮ่เขาเร็วเขาเรวห่อนแลบริมแงงหงงกินด้วยันอดถัดกระเพราให้เบิรงครัเบิ้์หอมหอมสวยห่อนไข่ดาว ตอนผัดกะเพราครับผมมือยดถึงยิ้มปุยๆอะไเงินเดือน็นเดือน้ปแปเดเือเนื้อมาก้อยดูแม่นะมันแสบเบผมตือไม่คิปนาครับเต้นขับผกต่างโอ้อยง่วจุลองบึงแล้วแสบที่สุดในโลก้วครับหานีสาน